สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายบิ๊กเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม สิงหาคม พศ สองห้าหกแปด ครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของกัมพูชาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ กัมพูชาขณะนี้นะครับเป็น ประเทศที่มีปัญหาปะทะปะทั่งทางด้านพรมแดนกับประเทศของเรา นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ กัมพูชาเปิดเกมรุกเข้าใส่ประเทศไทยก่อนนะครับ โดยการยิงเข้ามาในพื้นที่ของพลเรือนและโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาทำผิดเต็มๆอยู่แล้ว และขณะนี้ก็มีการพิสูจน์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกัมพูชาเป็นฝ่ายยั่วยุนะครับ ทีนี้มันก็มีเบื้องหลังครับ แต่ก่อนจะไปถึงเบื้องหลังเนี่ย ผมขอชวนคุยเรื่องของผู้นำกัมพูชาก่อนนะครับผู้นำกัมพูชาณปัจจุบันนะครับ คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนะครับ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นลูกของสมเด็จฮุนเซน ขณะนี้ต้องถือว่า นะครับ สมเด็จฮุนเซนนี่แหละคือผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศกัมพูชาตัวจริง นะครับ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชามาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีกว่า สี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ สามารถรักษาอำนาจไว้ได้นะครับ แล้วก็สามารถสืบทอดอำนาจไปยังลูกได้อย่างราบรื่นนะครับ เป็นคนที่มีความสามารถไม่ธรรมดา ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้อวยนะครับ เวลาเราจะวิเคราะห์ใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นการวิเคราะห์เพื่อ ให้เห็นภาพจริงเนี่ย เราต้องเห็นความสามารถจริงของคนที่ เรากำลังจะเข้าไปวิเคราะห์ หรือขององค์กรของสถานการณ์ที่เราจะวิเคราะห์โดยตัดความรักชอบโกรธเกลียดออกไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าเราตัดความรักชอบโกรธเกลียด ในตัวฮุนเซนออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ย เราจะพบว่าฮุนเซน สมเด็จฮุนเซนเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากนะครับ เขาเทรน เขา เลี้ยงดู เขาฟูมฟักลูกชายของเขาฮุนมาเน็ตให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างราบรื่นนะครับ ฮุนเซนเป็นใครครับ ฮุนเซนเนี่ยเข้าสู่แวดวงของอำนาจตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ครับ ช่วงต้นของชีวิตนะครับ เขาร่วมกับกองกำลังเขมรแดงของพลพต นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หักหลังกองกำลังเขมรแดงไปเข้ากับฝ่ายเวียดนามนะครับ ซึ่งมีเฮงสำรินเป็นผู้มีบทบาทนำในขณะนั้นนะครับ หลังจากที่เข้าร่วมกับฝ่ายเวียดนามนะครับ ฮุนเซนนะครับ กับฝ่ายเวียดนามเนี่ยสามารถเอาชนะพลพตและเขมรแดงได้นะครับ ทำให้ฮุนเซนเนี่ย ได้รับ บำเหน็จนะครับ เป็นรางวัลนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นฮุนเซนก็เติบโตในการเมืองมาเรื่อยนะครับ ในขณะเดียวกันการเติบโตของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการหักหลังเพื่อนร่วมงานนะครับ มีการหักหลัง ผู้ เรียกว่า ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนครบเลยเอางี้ดีกว่านะครับ เริ่มจาก หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยทาง ยู เอ็น จัดเลือกตั้งที่กัมพูชานะครับพอปีหนึ่งปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ย ทาง คนชนะเนี่ยคือพรรคฟูซินเป็กของเจ้านโรดมรณฤทธิ์นะครับ แต่ว่าแม้จะชนะการเลือกตั้งนะครับแต่เจ้านโรดมรณฤทธิ์เนี่ยเป็นการชนะด้วยพลังของเสียงของคนกัมพูชาล้วนๆนะครับจึงไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีเส้นสนกลในในระบบราชการหรือในระบบทหารของกัมพูชาเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่า อย่าลืมนะครับกัมพูชาเนี่ยเวียดนามครอบงำอยู่ตอนนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องยอมเปิดทางให้ฮุนเซนขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของกัมพูชาครับแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับหลังจากที่ มีนายกรัฐมนตรีสองคน มาได้สี่ปีนะครับทางเจ้านโรดมรณฤทธิ์นะครับก็ถูกฮุนเซนนะครับทำรัฐประหารนะครับแล้วก็ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ต่างประเทศนะครับ หลังจากที่จัดการกับคนนอกได้หมดแล้วนะครับฮุนเซนก็เริ่มมาจัดการกับผู้มีบารมีในพรรคของตัวเองที่อาจจะสามารถมาเป็นคู่แข่งของตัวเองได้ในอนาคตนะครับคนแรกที่ถูกจัดการเลยนะครับก็คือคุณเจียซิมครับ คุณเจียซิมเนี่ยเป็นประธานรัฐสภาของกัมพูชาในขณะนั้นนะครับแล้วคุณเจียซิมก็นะครับ อยู่ๆก็ถูกบังคับให้ป่วยนะครับหลังจากบังคับให้ป่วยก็ เข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้กลับกัมพูชาอีกนานเลยนะครับ หลังจากตอนนั้นนะครับฮุนเซนก็กระชับอำนาจทั้งในพรรคนะครับแล้วก็ กระชับอำนาจ ฝ่ายศัตรูนะครับก็ถูก ริดรอนถูกกำจัดไปหมดสิ้นนะครับ ตัวคู่แข่งในพรรคที่โตมาด้วยกันก็ถูกกำจัดไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มาถึงน้องๆที่ร่วมมือกันในการเติบโตนะครับทางฮุนเซนเองก็ค่อยๆบีบค่อยๆจำกัดขอบเขตของอำนาจของน้องๆลงตัวอย่างเช่นนายพลเตียบันนะครับก็ค่อยๆเฟดตัวเองออกไปจากการเมืองของกัมพูชานะครับแล้วหลังจากที่เคลียร์ที่ว่างต่างๆเหล่านี้ได้หมดนะครับก็เริ่มโปรโมทลูกชายตัวเองขึ้นมานะครับโดยการที่ ฮุนมาเนตเนี่ยเป็นลูกชายที่เป็นที่คาดหวังของฮุนเซนมากเลยนะครับเขาส่งไปส่งฮุนมาเนตไปเรียนที่โรงเรียนเวสต์พอยต์ของอเมริกาเป็นเด็กเรียนเก่งนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วก็ กลับมาก็มารับผิดชอบงานที่เกี่ยวข้องกับกองทัพนะครับแล้วก็ เข้ามาลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็ได้รับเลือกตั้งนะครับตอนนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอยู่จะเห็นได้ว่าฮุนเซนไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานะครับคุณทักษิณส่งคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณไม่ได้เตรียมคุณอุ๊งอิ๊งเลยครับ เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ถ้าเทียบพ่อกับพ่อนะครับคือคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ยผมว่าสูสีกัน นะครับเล่นการเมืองเก่งนะครับมีความคิดมีความมีอำนาจมีบารมีมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดไม่แพ้กันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเทียบกับลูกต่อลูกนะครับเอาคุณฮุนมาเน็ตนะครับไปเทียบกับลูกสามคนของคุณทักษิณใครก็ได้นะครับเราจะพบนะครับว่าคุณฮุนมาเน็ตเหนือกว่าลูกของคุณทักษิณทุกคนนะครับโดยเฉพาะถ้าเอาคุณฮุนมาเน็ตมาเทียบกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่มีทางสู้ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ในเมื่อคุณฮุนเซนคุณฮุนมาเน็ตนะครับเป็นคนที่ไม่ธรรมดาวิธีรับมือของเราก็ต้องไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงครับ จำวันที่เขายิงเราได้ไหมครับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับ วันนั้นน่ะเป็นวันที่เขาเซ็นสัญญานะครับประเทศกัมพูชาเซ็นสัญญาร่วมมือทางการทหารกับอเมริกานะครับพอเซ็นเสร็จปุ๊บยิงเราเลยนะครับพอยิงเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ เอฟ สิบหก บินตอบโต้ไปทิ้งระเบิดถูกไหมครับเราก็คงได้ยินข่าวกันรวมถึงกริปเป้นนะครับตอนที่เราเริ่มตอบโต้อย่างรุนแรงนั้นน่ะมันมีข่าวครับว่ามีเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินของ Executive นะครับของของผู้บริหารระดับสูงบินออกจากพนมเปญนะครับตรงเข้าไปยังจีนนะครับเพื่อสร้างข่าวว่าจีนเป็นผู้สนับสนุนการก่อความรุนแรงในประเทศไทยเพื่อให้ไทยเข้าใจจีนผิด นะครับแต่จีนไม่ตกหลุมกลไม่ไม่ตกหลุมพรางหลุมนี้นะครับจีนปฏิเสธไม่ให้เที่ยวบินนั้นลงยังประเทศจีนนะครับทำให้เที่ยวบินนั้นนะสุดท้ายแล้วต้องไปลงที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับตรงเนี้ย ผมได้พูดเล่าไว้ไปในคลิปที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นนะข่าวว่าไทย ข่าวว่ากัมพูชาเซ็น สัญญาความร่วมมือทางการทหารกับอเมริกาเนี่ยยังไม่ออกนะครับผมก็แสดงความสงสัยไว้แล้วแหละว่ามันต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับมันต้องมีใครอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วผลประโยชน์ที่เขาอยากได้คืออะไรกัน แต่พอตอนนี้มันก็เริ่มเฉลยแล้วครับว่า คนที่อยู่เบื้องหลัง อาจจะไม่เรียกว่าอยู่เบื้องหลังนะครับแต่มีอิทธิพลนะครับทำให้เขากล้านะครับทำให้กัมพูชากล้าโจมตีไทยก่อนก็คืออเมริกานั่นเองนะครับแล้วอเมริกาเองก็ใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งเนี่ยนะครับที่ไทยกับกัมพูชา มีการรบกันด้วยอาวุธนะครับ แสดงความกร่างของตัวเองออกมานะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นพี่ใหญ่เป็นบอสเป็นเจ้าพ่อที่สามารถคุมได้ทั้งกัมพูชาและประเทศไทยนะครับโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอยู่ๆวันดีคืนดีก็ประกาศออกมาถ้าไม่เจรจานะครับก็จะไม่คุยเรื่อง tariff กับสองประเทศนี้นะครับแต่จริงๆแล้วถามว่าถ้าทรัมป์ไม่ประกาศเราจะหยุดไหมครับเราก็หยุดอยู่แล้วครับจริงๆการประกาศของทรัมป์เนี่ยก็เหมือนกับการตีกินดีๆนี่เองนะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับคือกัมพูชาเนี่ยชัดเจนว่าไปเซ็นความร่วมมือทางการทหารกับ อเมริกาละในขณะที่ตัวเองก็ยังมีความร่วมมือทางการทหารกับจีนอยู่มีสองขั้วอยู่ในตัวนะครับ กัมพูชาจะต้อง balance ความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ดีนะครับยังไงเนี่ยอเมริกาต้องพยายามเขี่ยจีนออกแน่ครับ ผมมั่นใจว่าประเทศอย่างอเมริกาเนี่ย เขาเป็นประเทศที่ไม่ยอมให้ใครแข่งบารมีเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนฝรั่งอ่ะมันจะมีปมเขื่องนะครับพวกฝรั่งผิวผิวขาวผมทองตาสีฟ้าเนี่ยมันจะมีปมเขื่องนะครับมันคิดว่าตัวมันเองเนี่ยเหนือที่สุดในโลกเป็นชนชาติเป็นเชื้อชาติเป็นสีผิวเป็นสีตาเป็นสีผมที่โดดเด่นที่สุดนะครับสีอื่นไม่มีทางสู้ได้นะครับพวกนี้มันจะมีความเขื่องอยู่ข้างในนะครับก็คือเขาไม่ยอมครับเขารับไม่ได้หรอกครับที่จะให้ชาวเอเชียนะครับตาตีตีผิวสีเหลืองผมสีดำมาทัดเทียมกับเขาเขารับไม่ได้แม้กระทั่งฝรั่งด้วยกันนะครับก็คือรัสเซียนะครับซึ่งเขาเรียกว่าพวกสลาฟนะครับ จริงๆอ่ะชนเผ่ารัสเซียเรียกตัวเองว่าสลาฟนะครับแต่ว่าช่วง อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วนะครับชาวสลาฟเนี่ยเป็นเป็นทาสของของทางยุโรปตะวันตกนะครับ ก็ทำให้ชาว ทำให้ศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับคำว่าสลาฟแปลว่าทาสนะครับพวกเนี้ยก็ดูถูกแม้กระทั่งคนยุโรปด้วยกันนะครับคือพวกสลาฟเนี่ยว่าเป็นทาสของตัวเองก็รับไม่ได้หรอกครับที่รัสเซียจะมาตีเสมอหรือจะมาทัดเทียมนะครับโดยเฉพาะเมื่อรัสเซียกับจีนจับมือกันเป็นบริกส์แล้วเนี่ยยิ่งรับไม่ได้หนักเข้าไปอีกนะครับ งั้นเนี่ย พอเขาเข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชาเชื่อเถอะครับว่ายังไง แก๊งอเมริกาเนี่ยต้องพยายามผลักจีนแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยจะทำเกิดจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับเมื่อเขาพยายามผลักจีนจีนจะตอบโต้ การตอบโต้ของจีนทำได้สองระดับนะครับระดับเบานะครับระดับเบาจีนก็จะค่อยๆชะลอความช่วยเหลือของกัมพูชานะครับที่มีให้กับกัมพูชาในปัจจุบันความร่วมมือต่างๆจีนอาจจะรักษาไว้แต่ไม่มีความร่วมมือใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับการกู้หนี้ยืมสินที่กัมพูชาให้จีนให้กัมพูชากู้หนี้ยืมสินไว้เนี่ยก็จะถูกลดลงนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับ ความตึงตรงนี้นะครับมันก็จะสะท้อนไปที่กัมพูชาเองนะครับอาจจะมีการชะลอทางเศรษฐกิจแต่อเมริกาก็ไม่น่าพลาดนะครับที่จะปั๊มเงินเข้ามาแล้วก็ยึดทุกสิ่งทุกอย่าง ของจีนนะครับเข้ามานะครับ เก็บกัมพูชาไว้เป็นรัฐที่เอาไว้จัดการกับจีนทาง Southeast Asia เรานะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าจีนนะครับมองเห็นตรงนี้นะครับ แล้วตอบโต้รุนแรงนะครับอะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าจีนตอบโต้รุนแรงนะครับจีนจะถล่มกัมพูชาทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะเริ่มสนับสนุนกลุ่มที่ไม่พอใจฮุนเซนนะครับรวมถึงสนับสนุนกลุ่มโปรจีนในกัมพูชานะครับซึ่งมีไม่น้อยนะครับกลุ่มโปรจีนในกัมพูชามีไม่น้อยดังนั้นเนี่ยถ้าเขาสนับสนุนกลุ่มพวกนี้ให้มีกำลังขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มระงับ ตัดความร่วมมือทางเศรษฐกิจทุกอย่างนะครับไม่ใช่แค่ระงับนะครับแต่ตัดความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็สนับสนุนกลุ่มโปรจีนขึ้นมานะครับรวมถึงอาจจะนะครับ สร้างกลุ่มติดอาวุธขึ้นมาตามตะเข็บชายแดนของลาวกัมพูชาไทยกัมพูชานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความปวดหัวและความปั่นป่วนขึ้นมาในภูมิภาคเราแน่นอนนะครับสำหรับไทยเรานะครับตอนนี้ถ้าวางตัวดีๆนะครับไม่เข้าร่วมกับทั้งจีนและอเมริกา มีความเป็นไทยมีความเป็นเอกราชในการตัดสินใจทางการทูตอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการที่กัมพูชาเล่นเกมนี้เป็นเกมเสี่ยงนะครับจะผลักดันกัมพูชาให้เข้าสู่สมรภูมิของสงครามเย็นระหว่างจีนกับอเมริกาเป็น proxy นะครับสองประเทศนี้จะไปรบกันที่กัมพูชาในขณะที่ไทยเราเนี่ย ถ้าเราปิดประตูได้สำเร็จนะครับเราจะไม่เป็นพื้นที่สงครามเย็นนะครับสงครามเย็นเนี่ยมันพร้อมจะเป็นสงครามร้อนได้นะครับดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยพอกัมพูชาเขาเลือกเกมนี้ถ้าการเมืองไทยมีความสามารถมากพอจะต้องใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้ได้ถ้าการเมืองไทยความสามารถไม่พอนะครับกัมพูชาจะเป็นคนได้ประโยชน์ตรงนี้และผลัก ความขัดแย้งต่างๆเข้ามาที่บ้านเราแทนนะครับวันนี้ก็ ขอวิเคราะห์ให้ฟังเท่านี้ก่อน หากท่านผู้ฟัง นะครับ ชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ก็ช่วยกด Subscribe นะครับเราก็จะมาติดตามกันผมเองก็จะพยายามหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับในสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับก็จะเตรียมตัวนะครับที่จะพูดเรื่องเบาๆวันอาทิตย์ให้พวกเราฟังกันก็คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ